ทำไมนักท่องเที่ยวจีนไม่ชอบล่าห้องน้ำนะคะ วันนี้เจียวมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อไทยชื่อเจียวนะคะ แล้วก็ชื่อจริงชื่อเจ้าชุนเจียวค่ะ แฟนของเจียวเนี่ยเป็นคนไทย แล้วเจียวเนี่ยเป็นคนจีนนะคะ แล้วก็ ช่องของเจียวก็คือหลักๆก็คือเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตนะคะ แล้วก็บางที เอฟ ซี ถามคำถามมาเจียวก็ตอบให้บ้างนะคะ แล้วก็เราสามารถเอาประโยชน์ที่เจียวเล่าเนี่ยไปใช้ในชีวิตทำให้ชีวิตของเรามีกำลังใจมากขึ้นนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพราะว่าวิดีโอมีอัปเดตทุกอาทิตย์นะคะ เรื่องของวันนี้นะคะ ขอฟังให้จบนะคะ เพราะว่าถ้าฟังไม่จบแล้วเราจะไม่เข้าใจ เราก็จะเข้าใจผิดสิ่งที่เจียวพูดนะคะ คำถามที่ว่าโอ้ยทำไมนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวที่ไทยแล้วไม่ชอบล่าห้องน้ำอย่างนี้เจียวเจอบ่อยมากเลยนะคะ คือไม่ใช่แค่ เอฟ ซี ถามตอนที่เจียวอยู่ที่ไทยนะคะ ก็มีคนถามเจียวหลายคนนะคะ ที่จริงตอนที่เจียวได้ยินคำถามอย่างเนี้ย เจียวก็อายเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เจียวจะมาเล่าให้ฟังเลยว่าทำไมถึงจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วถ้าเราฟังเสร็จแล้วเราก็อาจจะเข้าใจว่าอ๋อเหตุผลมันคือเป็นอย่างนี้ แล้วก็เราก็เข้าใจมากขึ้นนะคะ คือเอ่อคนที่ออกมาเที่ยวแล้วก็เราเห็นว่าเขาไม่ล่าห้องน้ำนะคะ เจียวแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่เลยดีกว่านะคะ คือคนกลุ่มแรกนะคะ ก็คือคนที่อายุประมาณนะคะ อายุประมาณหกสิบขึ้นไปนะคะ ทำไมถึงคนกลุ่มนี้ เป็นคนกลุ่มที่ส่วนใหญ่ชอบมีปัญหาอย่างนี้แล้วเกิดปัญหาอย่างนี้ เจียวจะเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าประเทศจีนนะคะ คือประธานเหมาเขาตั้งประเทศขึ้นมาตอนปี หนึ่งเก้าสี่เก้านะคะ หนึ่งเก้าสี่เก้า คือหลังจากที่มัน ที่เขาตั้งประเทศขึ้นมาแล้วที่จริงช่วงนั้นประเทศจีนก็ยังไม่ได้เจริญนะคะ คือยังลำบากอยู่นะคะ แล้วประเทศจีนเนี่ย คนตอนนี้อายุหกสิบหรือว่าหกสิบขึ้นไปก็ประมาณรุ่นนั้นนะคะ คือหลังจากตั้งประเทศแล้วนะคะ ประมาณรุ่นนั้นค่ะ อย่างพวกพวกคนที่อยู่ในเมืองนะคะ คือเราอย่าคิดว่าในเมืองเป็นคอนโดหรือว่าเป็นอะไร แล้วก็เหมือนตอนนี้นะคะ ว่ามีห้องน้ำแต่ละบ้าน แล้วก็เป็นห้องน้ำทันสมัยนะคะ ไม่ใช่นะคะ คือคอนโดสมมติว่าคอนโดหลังเอ่อตึกหนึ่งสองตึก หรือว่าหน่วยงานหนึ่ง เขาก็จะเป็นห้องน้ำรวมหนึ่งที่นะคะ คือแต่ละที่มันก็จะมีห้องล้างห้องน้ำรวม แล้วเราก็เข้าใจว่าอ๋อห้องน้ำรวมแบบที่สมัยนี้ไหมที่ว่ากั้งไว้แล้วก็มีประตู แล้วก็ล่าล่าน้ำได้ ไม่มีนะคะ เป็นห้องน้ำรวม แล้วก็ใช้ของกั้นเป็นที่เล็กๆนะคะ คือห้องเล็กๆ ไม่มีประตูนะคะ เวลาเราไปเข้าเข้าห้องน้ำก็คือเห็นกันหมดนะคะ คือไม่มีประตู แล้วไม่มีน้ำให้ราดแบบที่ว่าอ๋อคนนี้เข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บราดได้เลย ไม่มีนะคะ มันจะเป็นถังน้ำใหญ่อยู่บนห้องน้ำนะคะ คือจะมีคนที่รับผิดชอบที่ว่าทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ อาจจะวันหนึ่งไปสามครั้งหรือว่ากี่ชั่วโมงครั้งหนึ่งอย่างเนี้ย คือเขาไปลาดทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องลาดห้องน้ำคือเขาเข้าเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บเขาก็ไปเลยนะคะ แล้วสำหรับคนที่อยู่ข้างนอกที่เป็นชนบทนะคะ ที่เป็นพวกชาวนา เขาไม่มีห้องน้ำรวม เขาอาจจะมีห้องน้ำแต่ละบ้านเลย แต่เป็นห้องน้ำแบบโบราณนะคะ ห้องน้ำแบบเขาขู่ในที่ดินของเขานะคะ หรือว่านาที่นาของเขา เราก็ใช้ไม้เนี่ยก้างไว้นะคะ แล้วขู่ลงไปที่ดิน ก็คือเข้าห้องน้ำก็เข้าไปอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วไม่ต้องไม่ต้องล้างห้องน้ำนะคะ แล้วถ้ามันเยอะๆแล้วทำยังไง เขาก็ตัดไปที่ดินที่ที่ที่นานะคะ กลายเป็นปุ๋ยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยู่ในสมัยนั้น นานๆมาเนี่ยเขาติดนิสัยที่ว่าก็คือเข้าห้องน้ำแล้วไม่ต้องล้างไงนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คืออืมชีวิตของเรามันดีขึ้นใช่ไหมทุกบ้านมีห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำทันสมัยด้วย คือที่จริงคนแก่ส่วนใหญ่เขาก็ปรับตัวได้แล้วแหละ แต่ก็ต้องมีคนแก่ส่วนน้อยที่เขาไม่ชินอ่ะคือปรับตัวไม่ได้นะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นส่วนน้อยมากเลยนะคะ ส่วนน้อยมากของประเทศจีนนะคะ แล้วคนกลุ่มที่สองก็คือคนที่อยู่ในชนบทโดยที่ไม่แบ่งอายุนะคะ พูดอย่างนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าประเทศจีนมันใหญ่ทั้งหมด สามสิบสี่ มณฑลนะคะ แล้วก็เขาจะแบ่งระดับของเมืองน่ะจากระดับที่หนึ่งถึงระดับที่ห้า โดยที่ใช้อะไรวัดก็คือใช้เศรษฐกิจกับความเจริญนะคะของที่นั่นมาวัดว่าเมืองนี้ต้องอยู่ในก็คือระดับไหนนะคะ ก็เราลองคิดดูสิห้าระดับก็แสดงว่าประเทศจีนก็มีครึ่งหนึ่งที่ต้องอยู่ กลางหรือว่ากลางล่างอยู่นะคะ แล้วส่วนกลางและกลางล่างนี่แหละนะคะ มันจะมีชนบทมีภูเขามีอะไรเยอะนะคะ แล้วคนที่อยู่แถวเนี้ยนะคะ คือบางที่เขาก็ยังใช้ห้องน้ำโบราณอยู่นะคะ หรือว่าบางที่เขาก็ยังใช้ห้องน้ำรวม <laughs> แบบที่เจียวพูดอยู่นะคะ คือตอนนี้ถ้าที่ที่มันไม่ค่อยเจริญมันมีจริงนะคะ แล้วความคิดเขาก็คือไม่ไม่ค่อยทันสมัยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เออไม่ใช่ว่าแค่ไปประเทศไทยนะคะ คือบางทีเจียวเข้าห้างนะคะ เจียวไปในเมืองไปที่ห้าง เวลาจะเข้าห้องน้ำเปิดประตูก็เห็นมีคนไม่ล่าห้องน้ำนะคะ คือที่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ตั้งใจจะไม่ล่า คือเขาไม่รู้จริงๆว่า คือแบบทำแบบนี้มันคือตอนนี้มันไม่ได้แล้วไง คือว่าเขาอยู่ที่บ้านเขาก็ทำอย่างเนี้ย เขาก็เลยติดที่ว่าเออฉันไม่รู้ก็ก็ก็เลยทำแบบนี้ไปเลยนะคะ ก็เลยมาถึงประเทศไทยก็ก็เป็นอย่างนี้นะคะ แต่เจียวก็ยังจะบอกว่าคนส่วนนี้มันส่วนน้อยมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ข้อมูลมันกระจายไปหมด ถึงแม้เอ่ออยู่ที่ชนบทเขาก็ได้รับข่าวได้รับข้อมูลอะไรที่มันทันสมัยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ยังถือว่าเป็นคนคนกลุ่มน้อยนะคะ แล้วต้องมีคนว่ามาก็บอกว่าที่เจียวบอกว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยเป็นคนคนกลุ่มน้อยนะคะ แต่ทำไมอยู่ที่ไทยแล้วคือเห็นแต่เป็นแบบนี้เลย คือที่ไหนก็เห็น เจียวจะอธิบายให้ฟังนะคะ เราลองคิดดูนะคะ คนจีนนะคะมี หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะคะ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านนะคะ แล้วเอ่อเราไม่นับปี สองพันยี่สิบ เพราะว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเจอเรื่องโควิดคนเที่ยวอาจจะไม่ค่อยเยอะ แต่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เฉพาะคนจีนที่ไปเที่ยวประเทศไทยนะคะ สิบ กว่าล้านคนนะคะ สิบ กว่าล้านคน เราก็เอ่อคิดว่าที่เจียวบอกว่าส่วนน้อยเราคิดว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะคะ สิบ กว่าล้านคนเนี่ยเราเอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งแสนคนนะคะ แล้ว หนึ่งแสนคนนี่คือไปเข้าที่ประเทศไทยทีเดียวนะคะ เข้าที่ประเทศไทยทีเดียวเนี่ยเราก็คือเยอะไหม ถ้าคิดเดี๋ยวนี้ก็เยอะมากนะคะ แต่ถ้าคิดตามประชากรของประเทศจีนเนี่ยก็คือเป็นส่วนน้อยนะคะ เป็นส่วนน้อย เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเห็นว่าสถานการณ์อย่างนี้บ่อยๆ เราก็เลยคิดว่าคนจีนเป็นนิสัยแบบนี้หรือเปล่า ทำไมเขาถึงไม่ล้างห้องน้ำ เข้าใจผิดว่าคนจีนส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะคะ ที่จริงคนจีนส่วนน้อยมากที่เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วตอนนี้ประเทศจีนก็คือโดยเฉพาะรุ่นใหม่นะคะ เขาก็มาสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะว่าเขาออกไปต่างประเทศ เขาไม่ได้แสดงตัวถึงตัวคนเดียวนะคะ คือคนอื่นเห็นเขาแล้วก็จะบอกว่าอ้าวคนนี้คนจีน เขานิสัยอย่างนั้นอย่างนี้ คือเขาก็อายนะคะ เพราะฉะนั้นรุ่นใหม่มักจะทำตัวดีๆนะคะ แล้วประเทศจีนนะคะ รัฐบาลเขาก็เอากฎหมายมาบังคับนักท่องเที่ยว ก็คือมาบังคับการกระทำของนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ กฎหมายนี้ออกมาไม่กี่ปีแต่ก็มีคนโดนเรื่อยๆนะคะคือจะจะเล่าให้ฟังง่ายๆนะคะคือฟังนิดนึงคือสมมติว่าคนคนนึงออกไปเที่ยวออกไปท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าภายในประเทศหรือว่าออกต่างประเทศนะคะ การกระทำของเขาไม่ดีแล้วโดนข่าวหรือว่าโดนใครแจ้งมาข่าวออกมาเขาแจ้งมาเอ่อหรือว่าโดนหน่วยงานจับได้แล้วก็รัฐบาลรู้นะคะคนคนนั้นนะคะต้องขึ้นอยู่กับว่าเขาทำเรื่องหนักหรือเปล่านะคะถ้าเขาทำเรื่องหนักก็จะโดนลงโทษหนักด้วยนะคะคือว่าคนคนนี้ภายในกี่ปีห้ามไปท่องเที่ยวต่างประเทศหรือว่าคนคนนี้ภายในกี่ปีห้ามไปเที่ยว ออกนอกมณก็คือต่างมณฑลนะคะ ขนาดซื้อตั๋วเครื่องบินซื้อตั๋วรถไฟฟ้านะคะก็ลำบากถ้าเข้าไปในแบ็คลิสต์แล้วนะคะคือเข้าไปใน list ที่เขาบอกว่านี่คนที่ทำการกระทำในการท่องเที่ยวไม่ดีนะคะมันก็จะโดนหนักเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคนเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเริ่มกลัวเพราะว่ามีกฎหมายบังคับเองเมื่อก่อนที่เราไม่ได้สนใจตอนนี้ก็ต้องมาสนใจอีกทีนะคะเพราะฉะนั้นเจียวก็ ขอให้คนไทยก็คือเวลาอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าเจียวมั่นใจว่าเนื่องจากคุณก็คือสมัยใหม่เขาก็รู้มากขึ้นแล้วก็กฎหมายบังคับด้วยอีกหน่อยคนจีนที่มาเที่ยวไทยนะคะที่การกระทำไม่ดีไม่ดีเนี่ยจะน้อยลงเยอะมากเลยนะคะอันนี้คือเจียวมั่นใจเลยนะคะแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะวิดีโอมีอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ